แล้วมันไม่ปิดประตูกัน
ลุงเขาให้อาหาร
ฮะ
เออมันป้ามาลูก ตัง
ไม่ใช่ไอ้ตังหรอกพี่กัด
ตังมามา
หมากัดเขาอะดิ
ไอ้ใหญ่เลิกงานยังเนี่ย
เลิกแล้วมั้งครับผมก็ไม่รู้อ่ะ
เออเข้าใจผมเคยเห็นพ่อหนุ่มอยู่ วิ่งไลแมนแล้ววิ่งแก๊ปอยู่มันรู้จักกันอยู่
ไม่ก็ให้ลุงเขาคุยกับลุงใหญ่ก่อนดิ
เขาคุยไม่ได้แล้วเขาเขารับผิดชอบอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ไอ้นี่แล้วไงเขาก็เขาก็ผมก็ร้องเรียนแล้วอ่ะ
ก็ลุงแกก็รู้จักกับลุงใหญ่
ผมก็เข้าใจมันก็รู้จักเขา
ยุ่งกับหมูหก ยิงกระเด้งกระดอนไปมาต่างๆนะลูกากูซ้ำไม่เข้าหรือ
<laughs>
เบลเยียมนี่ถือว่า รูมาเนียเอง
แต่ภาษากายนี่เขาก็ ถือว่ากำลังใจถือว่าเอาเต็มที่มากที่แฟนๆของเบลเยียมอาจจะต้องงงระวังนะใช่ไหมฮะเพราะว่าฟุตบอลสตาร์เยอะอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าถ้าทีมเวิร์กไม่ดีกำลังใจไม่มา ชัยชนะนี่ก็เรียกว่ายากลำบาก เบลเยียมนะครับที่อยู่ในช่องนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นไปพอสมควร นะครับพวก Golden Generation ก็เปลี่ยนแปลง
ใช่ญาติพี่น้องเขามา ก็เหมือนกันต้องถือไม้ถืออะไรเหมือนกันแต่ทีเนี้ยประเด็นคือว่า หมามันทำอะไรเขาไม่ได้อะ ทำก็ติดคุก
พี่ชี้แผลให้หน่อย อันนี้คือรอยเขี้ยวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะรอยเขี้ยวอันนี้เข้าลึกกว่าค่ะเนี่ยค่ะ
เนี่ยเดินผ่านแค่
ใช่
จะไปซื้อ
เดินไปถึงตรงนั้นสามารถเปิดกล้องได้เลยถ้าตรงนี้มีกล้องอะค่ะเพราะว่าเดินไปปกติเลยไม่ได้ไปขู่ไปได้ไปไล่ไปอะไรเลยเดินปกติมากเงียบๆอยู่ดีเขาก็บอกไม่รู้เพราะว่าหมามันกัดหลายคนแล้ว ใช่
อายุเท่าไหร่คะพี่
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดนะคะ อ่า สามสอง
ใช่มันฟอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้
เห็นเดี๋ยวนะ เออพี่ต้องหันหลัง
เนี่ย
แบบนี้ครับ โอ้โหหลุดมาตรงนี้นอกกรอบแล้วมีสัญญาณเตือนหลายครั้งครับแล้วรออยู่แล้วครับเอริกเยนชาครับ
ต้องไปเอาใบ
ข้ามไปเอาลำลูกกาเสร็จแล้วก็ ไปฝั่งประตูฝั่ง ลำลาดแก้วฝั่งนั้น ใช่ญาติพี่น้องเขามา ก็เหมือนกัน
อืม
ต้องถือไม้ถืออะไรเหมือนกันแต่ทีเนี้ยประประเด็นคือว่า
อ่ะ
หมามันทำอะไรเขาไม่ได้อะ ทำก็ติดคุก
พี่ชี้แผลให้หน่อย อันนี้คือรอยเขี้ยวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรอยเขี้ยวอันนี้เข้าลึกกว่าค่ะเนี่ยค่ะ
เนี่ยเดินผ่านแค่เดินผ่านเนี่ยจะไปซื้อ
ใช่ เดินไปถึงตรงนั้นสามารถเปิดกล้องได้เลยถ้าตรงนี้มีกล้องอะค่ะเพราะว่าเดินไปปกติเลยไม่ได้ไปขู่ไปได้ไปไล่ไปอะไรเลยเดินปกติมากเงียบๆอยู่ดีเขาก็บอกไม่รู้เพราะว่าหมามันกัดหลายคนแล้ว
ได้ค่ะพี่อายุเท่าไหร่คะพี่
ใช่ สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดนะคะ อ่า สามแล้วสอง
ใช่มันฟอบ
ก็เป็นฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้
เห็นเดี๋ยวนะ เออพี่ต้องหันหลัง
เนี่ย
แบบนี้ครับ โอ้โหหลุดมาตรงนี้นอกกรอบแล้วมีสัญญาณเตือนหลายครั้งครับแล้วรออยู่แล้วครับเอริกยานชาครับ
ข้ามไปเอาลำลูกกาเสร็จแล้วก็ ไปฝั่งประตูฝั่ง ลำลาดแก้วฝั่งนั้น
อันนี้ค่ารถขากลับนะเดี๋ยวเผื่อไม่มี
เผื่อเผื่อเผื่อนะเนาะ
เผื่อไม่มี ผมผมก็ต้องควักไม่เป็นไร
งั้นพี่พี่เอา
ไม่เป็นไรพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวเผื่อรถขาขากลับไม่ไม่เป็นไร
ไม่พี่เอาแค่ร้อยเดียว
ไม่เป็นไรพี่เอาไปเลย
เอาเอาไว้แหละเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
ก็คือจะเดิน ก็คือประมาณ เมื่อสักพักเนี่ยค่ะ จะไปเติมเงินตรงตู้ใกล้ๆเนี่ยค่ะ เนี่ยก็เดินมาเดินมาก็เห็นหมาวิ่งออกมาจากตรงเนี้ย เราก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยจะโดนกัดหรือเปล่า เราก็รีบเดินไป ทีนี้มันก็วิ่งตามไปก็ไปงับตรงข้างๆตรงนั้นนะคะ
อืม
ตรงรถเก๋งอะค่ะ นั่นแหละ เราก็บอกหมากัดหมากัด ทีนี้ก็มีน้องกับ น้องผู้หญิงกับผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มา ก็เลยมาช่วย ใช่ไปซื้อน้ำมาล้างให้ แล้วคุณลุงก็ช่วยออกมาดู ก็เลยถามกับคุณลุงว่า หมาใครคุณลุงก็บอกว่า หมาไม่มีเจ้าของ
อืม
ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้ที่เราโดนกัดเป็นยังไงบ้างแผลเป็นยังไงบ้าง
ก็คือปวด ปวดค่ะ ทีนี้ก็คือ ต้องไปแจ้งความตำรวจก็มาแล้ว แต่เพิ่งกลับไป แต่ทีเนี้ยไม่มีเงินไปค่ารถน่ะไปแจ้งความ
อืม
เพราะว่าเงินติดตัวอยู่ร้อยเดียวเพื่อที่จะไปเอายาพรุ่งนี้ เพราะเป็นโรคไบโพล่า
อืม
ใช่ค่ะ ขาดยาด้วย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ก็เลยต้อง save เงินไว้ แล้วทีนี้ก็คือจะไปแจ้งความอ่ะ ก็ไปไม่ได้ จะไปหาหมอ ก็ไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าค่ายาอาจจะสามสิบบาทหรือเสียมากกว่านั้น แต่ยังไงก็ต้องเสียค่ารถไป ไม่มีรถ จริงๆค่ะไม่มีรถ
อ่า
แล้วก็ไม่มีรายได้ด้วย
อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวนะหนูถามหน่อยว่า แผลที่เราโดนกัดเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันโดนเขี้ยวอะไรยังไงที่เท่าที่ดูแล้ว
ปวด ก็คือมันมันงับ มันงับตอนตอนแรกมันงับฟุบมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่เข้าลึกสุดก็เป็นเขี้ยวเนี้ยค่ะ แต่ตอนเนี้ยคือปวด ตอนนี้รู้สึกว่าบวมแล้วก็ปวด
อืม
ใช่ค่ะ ปวด ตอนนี้ก็รอแฟนไปเอายาพารามาให้
อ่าโอเคไอหมาตัวเนี้ยที่ที่เราโดนกัดเนี่ยปกติเรารู้อยู่แล้วไหมว่ามันดุหรือว่าอะไรยังไง
ไม่เคยเห็นค่ะ ปกติไม่เคยเห็น
อืม
ปกติก็เดินสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ไม่เคยเห็น ใช่ เพราะว่าดึกๆประตูรั้วบ้านเขาจะปิด แต่ไม่รู้ว่าหมาอยู่ข้างในหรือเปล่านะ
อืม
เพราะว่าเราเดินมากับแฟนอะก็คือ ไม่มีหมา เราจะเดินไปเซเว่นตอนกลางคืนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มบ้างสี่ทุ่มบ้าง ดึกๆ ไม่มีไม่เคยมี เพิ่งเห็นครั้งเนี้ยครั้งเดียวที่ที่เห็น
อืม
แล้วก็โดนงับเลย
อืม อืม
ใช่
พอโดนพอโดนงับแฟนเราโมโหอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โมโหค่ะโมโห ก็คือแฟนก็โมโห ก็คือถือก็คือถือมีดมา เพื่อที่จะมาไล่หมา อ่ะโมโหตรงที่ว่ามันไม่มีเจ้าของ ในเมื่อมันไม่มีเจ้าของอ่ะ แล้วน้องก็บอกว่า ไปกัดมาหลายคนแล้วมากกว่าสิบคน แล้วน้องผู้หญิงก็เดินบอกว่า หนูก็โดนกัด ไปเยเอ่อไปฉีดมาเข็มละห้าร้อยห้าเข็ม อ่ะน้องก็บอกแล้วน้องก็เดินไป เพราะว่าเขาก็บอกว่าไม่มีเจ้าของ แล้วเจ้าของบ้านเขาบอกว่า เขาก็ไม่ได้เลี้ยง แต่หมามันมาอาศัยอยู่เอง ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้เทศบาลมารับไป ก็คือไม่มีไม่มีหน่วยงานไหนที่แบบจะมารับหมาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อ่ะพูดง่ายๆคือตอนเนี้ยไม่มีใครรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ ต้องการคนรับผิดชอบ หรือไม่ก็ขอแบบความกรุณาเลยค่ะ ไม่ต้องมากก็ได้ค่ะ ขอแค่แบบค่าค่ารถไปหาหมอ ไปฉีดยา แค่นั้นพอแล้วก็ไปแจ้งความเพื่อที่ลงบันทึกประจำไว้ประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
อืม
ใช่ค่ะ ต้องการแค่นี้ค่ะ คือทุกอย่างจบ
อืม
ต้องการคนรับผิดชอบแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าต้องการค่ายาจริง
อืมแล้วเราได้คุยกับทาง
ๆทาง
คนมีใครที่ดูดูแลหมาให้กินให้หมากินข้าวบ้างไหม
ก็พูดแล้วว่าก็คือดูดูแบบโหนกระแสทุกวัน คือดูดูบ่อยอ่ะ ดูทุกวันจริงๆ คือเป็น แล้วก็เลยดูว่าเออเคยที่ผ่านๆมาว่าเรื่องหมาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือ คนที่ให้อาหารหมาจะต้องรับผิดชอบถึงแม้ว่าจะปฏิเสธว่าไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของ แต่น้องก็บอกไปแล้วว่ามันมาอาศัยอยู่เฉยๆ
อืม
อืมค่ะ ทีนี้ ก็บอกน้องไปแล้วว่าคนที่รับผิดชอบคือคนที่ให้อาหารหมาที่ให้ให้ให้ที่พักที่อาศัยนะ
อืม
อ่ะน้องก็บอกว่า น้องรับผิดชอบไม่ได้เพราะค่าใช้จ่ายก็เยอะ
อืม
มีลูกต้องเลี้ยง ทีเนี้ย ต้องการว่าใครสามารถรับผิดชอบได้บ้าง
อืม
ใช่ต้องการคนรับผิดชอบ รับผิดชอบแบบ เนี่ยค่ะ รับผิดชอบว่าหมาไม่ต้องไปกัดคนอื่นอีก
อืม
ไม่ต้องกัดใครอีก แล้วก็เอาหมาไปให้มันปลอดภัยกับคนแถวนี้แล้ว มันจะทำให้คนทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ อาจจะ เหมือนแค่ถือมีดมาอย่างเงี้ย ฝั่งนั้นถ้าแค่สมมุตินะคะ สมมุติว่าฝั่งนั้นมีปืน ตกใจอาจจะยิงป้องกันตัวฝั่งนี้ก็ได้
อ่า
อาจจะเป็นเรื่องอีก
อืม
มันหนักกว่านั้นอีก ใช่ คือเป็นความเข้าใจผิดหนักไปอีก คือปัญหาหลักๆเลยคือเอาหมาออกไป แล้วต้องการ ให้คนที่มารับผิดชอบหมาตรงเนี้ย มารับผิดชอบหน่อยคนจังหวัดตรงเนี้ยณตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
โดยเพลงนี้ได้คุณเฮียโกมลจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ยูโรสองพันยี่สิบสี่
โดนหลานก็โดนพี่นี่ก็โดน
เที่ยวนี้นะครับ
โดนอะไร
ครับ
ค่ะพี่ขาเห็นมีการแจ้งมาเนาะว่าหมาเนี่ยไปกัดคนอื่นเขาแล้วพอดีว่าหมาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆบริเวณบ้านพี่
ครับ ครับผม
ตรงเนี้ยค่ะเอ่อเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังก่อนก็ได้
คืออย่างนี้คือรอบแรกอ่ะมันไปกัดผู้เอยไปกัดคนสัญจรไปอะนะครับ แล้วก็ไปกัดเสร็จปุ๊บผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยร้องเทศบาล พอร้องเทศบาลเสร็จปุ๊บเทศบาลเขาก็มาดูแล้วเขาก็ไม่จับ ผมก็เลยเห็นเรื่องมันเงียบผมเลยไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มาดูแต่ผู้ตรวจการแผ่นดินเขาบอกกับผมว่า เขาไม่มีที่ไว้หมา แล้วก็คราวนี้มันก็กัดคนมาเป็นสิบสิบคนแล้วแล้วผมก็นอนไม่ได้เลยเพราะคนข้างบ้านเนี่ยหรือว่าพวกวินมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพวกกันเนี่ยโทรมาบอกว่าหมาบ้านเราไปกัดเขา แล้วก็เนี่ยจนกัดมาจนมาเป็นสิบคนแล้วครับ แล้วก็เนี่ยพอเนี่ยคือมันก็ออกข่าวไม่ได้ พอเจอเจ้าทุกข์แล้วอ่ะ
อืม
ก็เนี่ยวันเนี้ยเจ้าทุกข์เขาค่อนข้างจะหัวร้อน แล้วบ้านผมมีแต่ผู้หญิงก็กลัวๆกันก็เลยโทรหา
อืม
พวกพี่
ครับ
อ่ะอ่ะแสดงว่างั้นจริงๆแล้วหมาอะมันก็พักอยู่แถวแถวบ้านเราจริง
ใช่ครับ แล้วมีวอนผู้ใจบุญมาให้อาหาร พวกผมก็หนักใจ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ๆแล้วเวลาเราพยายามไล่มันหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่ทั้งไล่ทั้งตี
อืม
เนี่ยบอพี่ชายผมเนี่ยที่อยู่บ้านหลังเนี้ยจะเข้าไปบ้านป้าหลังโน้นเนี่ยต้องเดินข้ามถนนมาต้องถือไม้ตีครับ แล้วก็เด็กในบ้านคนในบ้านช่างในบ้านโดนกัดหมดทุกคนเลย
อ่ะ
อ่าครับ
โอเคพูดง่ายๆคือหมาเนี่ยก็เป็นปัญหากับเราเหมือนกันแต่มัน
ปัญหาทั้งชีวิตเลยพี่เพราะมีแต่คนร้องมาว่าหมาบ้านเรากัดหมาบ้านเรากัดผมก็ไม่รู้จะทำไง
แต่มัน
ผมก็หนักใจเหมือนกัน
แล้วมันเป็นหมาบ้านเราจริงไหม
ไม่จริงพี่ เพราะเราไม่ได้เลี้ยงเลย
อืม
ครับ ไม่เชื่อ
ก็คือไม่ได้ให้อาหารด้วย
ไม่เคยให้เลย พวกผมไม่เคยให้เลย
อืม
พอให้แล้วมันไปกัดคน พวกผมก็มานั่งเดือดร้อนอีก
อืม
อืม
มันกัดคนในบ้านวันนั้นเอาคนมาดูแลป้า ป้าเขาสูงอายุ ผมก็ต้องพาไปฉีดยา จ้างเขามาดูแล ป้าเขาล้มหัวแตกก็เลยต้องพาไปโรงพยาบาลพระนั่งกงพระนั่งเกล้าต้องพาไปอีก
อืม
ผมจะมาทำมาหากินก็ทำมาหากินไม่ได้ต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องหมา
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องของผมเลยไง
อ่าอ่าทีนี้อย่างเคสนี้เราจะให้การช่วยเหลือเขาไหมหรือว่ายังไงหรือว่าอยากจะให้ใครมา
คือ อยากผมอยากให้เทศบาลมาจับไปมากกว่า เพราะอยากกำจัด เพราะเด็กในบ้านเนี่ยมีแต่เด็กตัวแค่นี้แล้วก็เด็กเล็กๆ แล้วก็เด็กเนี่ยมันไล่กัดเด็กหมดเลย แล้วก็หลานผมก็โดนกัด
อืมแสดงว่าครั้งนี้ก็คืออยากเป็นข่าวก็ดีเหมือนกัน
อยากอยากจำกัดให้เอาออก คือคือผมไม่ได้แบบว่าคือใจร้ายไส้ระกรรมอะไร แต่ถ้าเอาออกไปได้ก็ดี มันจะได้ไม่มากัดเด็กหรือกัดคนสัญจรไปมาให้ผมเป็นปัญหา
อืม
อืมโอโอเคค่ะประมาณนี้
อ่าแล้วหมานี่เป็นตัวผู้ตัวเมียอายุประมาณเท่าไหร่
โอ้โหพี่ <laughs> อันนี้บอกไม่ได้อะมันมีมันมีทั้งหมดห้าหกตัวเลยในเนี้ย
ไม่ได้อะตัวใหญ่ไหม อ่า
อ้าวมันดุหมดเลยเหรอ
คือคือมันจะที่ที่ผมได้ยินมานะที่ที่คนเขาโดนกัดมาเนี่ย มันจะมีตัวน้ำตาลตัวหนึ่งที่จะชอบกัดคนมาก
อืม
แล้วก็โดนหลายคนก็คือตัวน้ำตาลเนี่ยหนัก แล้วคนในบ้านก็โดนแต่ตัวน้ำตาลตัวอื่นไม่โดน
อืมแล้วก็คนนี้ที่โดนนี่นี่โดนตัวไหน
โดนตัวน้ำตาลครับ
น้ำตาลเนี่ยเหรอ
น้ำตาลชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่มีชื่อเขาก็เรียกกันตามไอ้เนี่ยหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยตามหมาไปก็ไม่มีเจ้าของปลอกคอก็ไม่มีหมา
อืม
อืม
แล้วก็ผมก็ไม่รู้ด้วยได้ว่ามันเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีใครดูแล
อืม
มันเป็นหมาจร เพราะว่าเนี่ยไอ้พื้นที่สวนเนี่ย
อืม
มันทะลุไปได้ถึงถนนเลี่ยงเมือง เพราะฉะนั้นเราไล่มันไม่ได้เราต้อนไม่จน
อืม อืม
อืม
ครับ
มันอยู่มากี่ปีแล้วคะเท่าที่เรา
อยู่มาประมาณสองปีผมร้องไปตั้งแต่ปีหกสี่ร้องร้องเทศบาลแล้วก็ร้องผู้ตรวจการแผ่นดินไปอย่างที่พี่เขาเห็น
ที่ได้ไปดูเมื่อกี้เนาะ
ครับ
โอเค
แล้วก็คือเราเราเราต้อนมันไม่จนเราก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไปทำอะไรก็เจอพรบคุ้มครองหมาอีก
เออเอออ่า
อืม
ครับ
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ครับ ผมก็อยากให้มันจับไปมันมันจะได้ไม่เป็นปัญหาของผมแล้วกลางคืนเนี่ยเห่าเห่ากันยันตีหนึ่งตีสองไล่รถเขาด้วย แล้วคราวนี้ผมก็นอนไม่ได้
อืม
เห่ากันหมาเห่ากันทั้งคืนเลย
อันนี้เราก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าพรบหมาเนี่ยก็ทำร้ายเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำร้ายยังไงบ้าง
ก็หลายคนเลยพี่ที่โทรหาเรา คือเราเราไม่อยากจัดการอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่คนใจร้าย
อืม
ใช่แต่คราวนี้ผมอยากวอนในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาจับออกไป
อืม
ครับ คือจะทำไงก็ได้ จะเอาหมาไปทำอะไรก็ได้ ผมผมไม่ซีเรียสเพราะว่าแต่คราวนี้คือถ้าจะให้ผมฆ่าผมก็ไม่ท
อืม
อ่า
มันมีพรบคุ้มครอง
ำครับ ครับมัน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 ใจเหมือนใจร้ายเกินไปอะพี่
อ่า
แต่คราวนี้มันมากัดคนแล้วพวกผมต้องมานั่งไอ้เนี่ย เนี่ยพี่ผู้หญิงเขามาปีนรั้วปีนรั้วอยู่ตรงเนี้ย ตอนที่เขาโดนกัดใหม่ๆอ่ะตะโกนโหวกเวกโวยวายคนข้างในก็กลัว เนี่ยพี่ผู้หญิงที่โดนกัดนะแต่ผมไม่ได้เข้าใจผิดว่าเขาเขาคือคนไอ้นี่หรอกเพราะเขาก็เป็นคนโดนกัด
อืม
ผมผมเห็นใจเขาไง
อืมอืม
เพชรคล้ายครับ
เพชร เพชรคล้าย
รอเรือกะลัน
คล้ายอย่างนี้นะ
ใช่ครับไม่ใช่พี่ รอเรือกะลันก่อน รอเรือกะลัน
อ๋อมีกระลันด้วยอายุเท่าไหร่คะพี่
ครับ สามสิบครับ
ลูกพี่ก็โดนกัดเหรอคะ
หลานหลานครับ
หลานโดนกัด
เนี่ยแล้วก็ช่างในบ้านก็โดนกัด
อืมอืมอายุสามสิบปีนะคะ
คือวันนี้ที่ที่ตั้งใจออกข่าวคือ
พี่ขาเห็นบอกว่าตอนที่แฟนพี่โดนหมากัดเนี่ยพี่ค่อนข้างโมโหมากเลยตอนนั้นรู้สึกยังไงแล้วเราทำอะไรบ้าง
ก็คือก็โมโหอะพี่ก็คือยังไงอะคือเหมือนไม่ไม่มีใครรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาหาคนรับผิดชอบแต่คือเขาเหมือนเขาก็แบบเขาก็ปัดปัดปัดไปอย่างเงี้ยเขาว่าเป็นหมาจรจัด
อืม
อืมทั้งทั้งที่คือมันอยู่ในบ้านเขาอย่างเงี้ยเขาเขาเหมือนเขาให้ข้าวกินอ่ะ อ่า แต่คือผมก็ผมไม่ได้มาเอาเอามาทำร้ายใครผมเอามาไล่หมาแค่นั้นเอง
อืม
อืมเพราะตั้งแต่เดินมาเนี่ยหมามันก็เต็มเลย
อืม
ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งมากัดเราตอนไหน
อืม
ครับผม
อืม แล้วมันมีมีวิ่งจะมากัดเราบ้างไหม
ก็มีนะพี่ก็เมื่อกี้เดินมาก็มีอยู่ผมก็พยายามมองหน้ามองหลังก็ถือร่มมา
อืม
เออ
เอาเอาร่มมากันตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ป้องกันตัวครับผมผมไม่ได้มาทำร้ายใครไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครครับ
อืมแล้วเท่ากับเท่าที่คุยกับคนที่เขาเหมือนจะเป็นคนที่ให้อาหารหมาหรืออะไร
อ่า อ่า
เป็นยังไงบ้าง
คือไม่มีใครรับผิดชอบอะพี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเขาพูดอย่างเดียวว่าหมาจรจัด
แล้ว แล้วหมามันกินข้าวที่ไหนอะอยู่ที่ไหนยังไงอะไรยัง
อ่า อันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะแต่เห็นหมาเขาวิ่งไปในนั้นสองตัว
อ่า
แต่คนผู้ชายคนตัวอ้วนเขาบอกว่ามีอยู่ในนั้นสี่ตัวอะไรลูกเขาโดนกัดแล้วเขาก็พูดไปแบบนั้น
อืม
อ่า
เราอยากให้หน่วยงานอะไรเข้ามา
ครับ ก็คือก็อยากให้ก็อยากให้เทศบาลมาจัดการครับพี่ก็คือมันเดือดร้อนนะพี่คือโดนกัดมาหลายคนแล้วก่อนหน้านี้ก็มีผู้หญิงโดนกัดใช่เมื่อเดือนเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วก็เย็บไปห้าเข็มก็เข็มละห้าร้อยครับผม
อืม
อ่าคือ
ตอนนี้มาถึงตาแฟนเราแล้วแล้วมีมีเงินอะไรยังไงไหมลำบากยังไงบ้าง
ไม่มีเลยครับผมใช่
พูดถึงความลำบากหน่อยที่แฟนเราโดนแบบหมากัดเราจะทำยังไง
ใช่ครับ ก็อยากให้หน่วยงานไหนก็ได้ครับผมเข้าเข้ามาช่วยเหลือหน่อย ครับ
ไม่ต้องเยอะก็ได้ขอแค่
ใช่ครับผม
ค่ารถค่ายาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวจะไปต่อยอดเอาเอง
อ่าประมาณนี้แหละพี่ขอแค่ค่ารถค่ายาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดสมมติถ้าสมมติว่าไม่มีคนมามามาจับหมา
มันลำบาก
มีโอกาสที่เราแบบว่า เราเองเนี่ยจะเป็นคนฆ่าหมาไหม
คือถามว่าไม่ไม่ไม่มีโอกาสฆ่าหรอกพี่แต่ก็คือก็จะโดนเรื่อยๆแบบเนี้ย
ถ้าหลังจากเกิดเหตุการณ์ อืม
อาจจะเป็นเหยื่อรายที่ที่สามที่สี่อะไรต่อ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 ไปอ่ะอาจจะเป็นตอนแรกอ่ะตอนนี้จะเป็นแฟนผมแล้วตอนต่อไปอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็คือจะโดนกัดเรื่อยๆแล้วก็ไร้คนรับผิดชอบอะไรอย่างนี้มากกว่า ใช่ก็อยากให้เทศบาลเข้ามาจัดการจริงจังครับผม
โดนหมากัด หมาในนี้กัดแล้วใช่ไหม
ใช่เขากัดแต่ก็แทบไม่ทันอ่ะ
อืม
เราเราก็อันนี้ก่อน
นานหรือยังพี่
เราเราทำงานนานประมาณสามเดือนได้แล้ว
สามเดือนแล้วเหรอโอ้แสดงว่ามันอยู่มานานแล้วเนี่ยฝูงเนี้ย
ครับ ใช่เขาจะวิ่งออกวิ่งเข้าอยู่นะเพราะว่ารอบเนี่ยมันจะเป็นของ ละแวกนู้นเขาก็ทะลุไปหมู่บ้านได้เขาก็ให้ทางนู้นเขาก็ให้ไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ออกมาทางนี้อย่างเดียว
อ๋อก็คือมีคนให้อาหารตลอดเลยทางนู้นก็ให้อาหาร
หมดทางนู้นอ่ะเขาให้ใช่ครับผม
ทางนี้ก็ให้ อืมแล้วแต่ใครเจอมันก็ให้ไปประมาณกี่ตัวอยู่ประมาณกี่ตัวครับ
ใช่ โอ้โหแต่ก่อนเนี่ยเยอะนะ
ครับตอนนี้ประมาณ
แต่นี้ถ้าไม่กล้าบอกนี่แต่ก่อนผมก็ อ่า เนรเทศไปเยอะเหมือนกันนะ
อืมพี่ก็เท่ากับอ่า มันมีอาหารกินตลอดเวลา มันก็เลยอยู่แถวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่มันไม่ใช่
อ๋อ
มันทะลุไปฝั่งหมู่บ้านได้หมด
ฝั่งว่าเขาให้กินหมด
แต่ก่อนก็จะมีหมูแต่ตอนเนี้ยหมูเขา
อืม หมูไม่มีแล้ว
จับไปหมดอะไรไปหมดแล้ว
อ๋อ พี่โดนตัวไหนกัดพี่ ตัวน้ำตาลเหรอเพราะว่าดุสุดเลยใช่ไหมสีน้ำตาลอ่ะ
ตัวน้ำตาลครับผม ใช่ครับ
อืมตัวตัวอายุตัวมันใหญ่ไหมอายุเยอะไหมตัวสีน้ำตาล ไม่ไม่ไม่ใช่หมาเด็กใช่ไหมอายุเยอะแล้วใช่ไหม
อ่าผมว่าก็น่าจะเด็กนะเขาน่าจะเด็กอะเพราะว่า
อ๋อยังเด็กอยู่เลยเหรออ๋อ
มันน่าจะอันนี้แหละเพราะว่าน่าจะระแวงอะไรแหละเขาอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้แก่ไม่ได้เป็นหมาแก่ไม่ได้อะไรอืม ก็คือเดินเดินมามันพุ่งเข้ามากัดเลย
ใช่
เราไม่ได้ระวังตัวใช่ไหม
ครับ
อืมอยากอยากให้หน่วยงานเขาทำไงพี่อยากให้จับไปไหม
เอาไปเลยครับผม
เอาไปเลย
ใช่ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว เขามีเด็กเห็นบอกมีเด็กด้วยเนี่ยเห็นเด็กเดินกัน
อันตราย กลัวเด็ก ใช่แต่เรายังไม่เท่าไหร่เรายังระวังตัวได้ไง
ครับ
แต่เด็กนี่ระวังไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ได้เลยนะ ไปกัดเด็กกัดคนแก่นี่ยุ่งเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม อะไรนะพี่
ใช่ ผม นี่ไงนี่ไง
อ๋อยังมีแผลเป็นอยู่หน่อยหน่อย
ขาวครับใช่ใช่
อืม กี่เขี้ยวพี่ตอนนั้น
มันมันแทบไม่ทันนะครับผมเรากระชากออกก่อนเหมือนเขาจะวิ่งตะครุบอะไร
อ๋อ กระชากก่อนใช่ไหม อะไรนะพี่
ใช่ ผม นี่ไงนี่ไง
อ๋อยังมีแผลเป็นอยู่หน่อยหน่อย
ขาวครับใช่ใช่
อืม กี่เขี้ยวพี่ตอนนั้น
มันมันแทบไม่ทันนะครับผมเรากระชากออกก่อนเหมือนเขาจะวิ่งตะครุบอะไร
อ๋อ กระชากก่อนใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวแดงเนี่ยตัวแดงเนี่ยที่กัดเขาชอบเป็นเรื่องอ่ะเนี่ย เนี่ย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 ตัวกัด ไอ้ตัวนู้นไม่เท่าไหร่เนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวกัดเลย
อ๋อตัวนี้ตัวกัดเลยอ่ะ
เนี่ยตัวนี้ตัวกัดตัวสร้างปัญหาเลยตัวเนี้ย